สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตุ๋นขาหมูครับ อันดับแรกเราก็มาดาดขาหมูก่อน ดาดน้ำมันครับ นะครับ นี่เหลือง เริ่มเหลืองแล้วครับ ดาดไปเรื่อยๆครับ ให้เหลืองๆ ให้หนังมันกรอบๆ ใส่ไฟอ่อนๆครับ ดาดไปเรื่อยๆ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ เหลืองงามนะครับ เวลาเราเอาไปตุ๋นมันสินิ่ม หนังจะนิ่ม นี่ครับ เหลืองครับ สวยครับ เนื้อสวยครับ ระหว่างรอ เราก็มาตำเครื่องหมักครับ ตำเครื่องตุ๋น พริกไทยดำ รากผักชี สามเกลอครับ ใส่ไปเลยแล้วก็โขลก แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำครับ
เสร็จยังพ่อ
ตำ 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 ตำไปเรื่อยๆครับ ตำจนแหลกครับ นี่แหลกแล้วครับ จากนั้นเราก็เอาไปใส่หม้อครับ เอามาผัดก่อนครับ ผัด ผัด ผัดให้มันหอมๆครับ เอาสามเกลอมาผัดให้มันหอมๆก่อน แล้วเอามาใส่หม้อ เอาขาหมูมาใส่ครับ ระหว่างรอเราก็ นี่ครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับผม เริ่มเปื่อยแล้วครับ ตุ๋นขาหมูเปื่อยๆ ระหว่างรอเราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เอาแบบบ้านๆเนี่ยครับ บ่ต้องหยังมากมายครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้แหละครับ น้ำบักนาว น้ำปลา ใส่เครื่องปั่นเลยครับ จากนั้นเราก็มาปั่น ใส่ทุกอย่างไปเลยครับ ทีเดียวเลยครับ นี่ครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป แล้วก็ปั่นครับบัดนี้ ปั่น ปั่นครับ ปั่นใส่เรื่อยๆ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เฮ็ดง่ายๆ ครับ แบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ นี่ครับ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วก็หอมพร้อมครับนี่ ขาหมูตุ๋น 1 กิโล มา มาครับ แซ่บๆ นำกันครับผม มันติดหม้อจักหน่อยนะครับ เพราะว่าหม้อมันน้อย ต้องใส่หม้อใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับ เปื่อยขนาดครับผม ใช้เวลาต้มก็ 2 ชั่วโมงกว่าครับ นี่ครับ หนังนิ่ม บ่เลี่ยนครับ รสชาติกำลังดี นี่ครับ โอ้ เปื่อยๆ ครับ กินครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ ครับ แซ่บขนาดครับ เนี่ยครับ ผักก็มีส่ำนี้แหละครับ ผักกับบ่หลายครับ เอาน้ำราดเลยครับนี่ โอ้ย น้ำครับ น้ำเยิ้มๆ นะครับผม นี่ครับ ผัก มีบักแตง มีหอมฝรั่งครับ ลวก มาครับ เตรียมกินแล้ว กินกันแล้วครับ นี่ครับผม ใส่กับบักพริก นี่ครับ แซ่บๆ ครับผม ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับผม นี่ครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ครับ เปื่อยดีขนาดครับ ใส่เข้าไปนี่นุ่ม มาครับ มาครับ